ที่ลังที่คุณกะละมังโคมเนี่ยนะฮะเขาออกมา เขาออกมาพูดเนี่ยว่าอะไรนะอ่ามันมีเรื่องของการเก็บสวยนู่นนี่นั่นตอมงตอมออะไรต่างๆนะฮะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยถ้าคุณจะเอาเล่นเรื่องเก็บสวยนู่นนี่นั่นอ่ะคุณควรเล่นทีละประเด็น
อืม
ถ้าถ้าคุณบอกว่าตมมีปัญหาคุณก็ไปดูตมถ้าคุณบอกว่าตำรวจมีปัญหาคุณก็ไปดูตำรวจไม่ใช่คุณมาตีรวนว่าจะต้องแบกเขาโดยอ้าง
อืม ถูก ถูก
เขาเป็นแรงงานเถื่อนเพราะเขาไม่ได้จ่ายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเป็นแรงงานเถื่อนก็ไล่กลับครับแค่นั้นเองครับผมนะฮะถ้าถ้ามันเป็นที่ปัญหาที่เจ้าหน้าที่ก็
อืม
คุณก็ไปตรวจสอบดิเออผมถามนิดนึงอ่ะคุณเคยไปศึกษาเรื่องกฎหมายแรงงานสิงคโปร์หรือเปล่า
ที่เจ้าหน้าที่ อืม
นะครับข้อแรกเลยคือคุณมาเข้ามาทำงานอะไรอ่ะคือต้องทำงานนั้นห้ามเปลี่ยนงาน
อื
ข้อที่สองคืออ่าคุณทำงานเนี่ยคุณห้ามเอาลูกเมียติดมาด้วย
ม อ่า
ข้อที่สามคือคุณทำงานไปแล้วคุณห้ามตั้งครรภ์ถ้าตั้งครรภ์ส่งกลับ อย่างเงี้ยประชาธิปไตยหรือเปล่าล่ะ
UTNToday.
อาสาสื่อสาร